ครับตู้เบสวาเทคนะครับ ท่านที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตู้วาเทคนะครับราคาบ้านๆนะครับราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับเป็นตู้ดอกนีโอนะครับสภาพสวยนะครับเดิมๆครับ ตู้วาเทคนะครับ เดิมๆ นี่ก็เป็นตู้อเมเจอร์นะครับ ตู้อเมเจอร์มี4ใบครับเหลือ4ใบนะครับ สำหรับท่านที่ มองหานะครับ ตู้อเมเจอร์แท้นะครับตู้เฮซงนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ นี้นะครับ Audio Jockey JBL Nexo อย่างนี้นะครับมีครบครันนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ AJ นะครับ AJ นะครับ มีเยอะนะครับมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ AJ เป็นรุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ คู่ละ 7,500 บาทนะครับตู้ AJ นะครับมีทั้งหมด4ใบครับสภาพสวยนะครับมือ2นะครับ ตู้เบส AJ อย่างนี้นะครับหรือว่า พวกสายนะครับ สายสัญญาณสาย ลำโพงสายไฟนะครับราคาบ้านๆนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ 09522464 หรือว่าจะเป็นสาย multi-core นะครับหรือว่าจะเป็น step down 120 แอมป์อย่างนี้นะครับ ก็มีนะครับ สาย multi-core มีเยอะนะครับ หรือว่าตู้โหลดไฟล์นะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตู้เบส AJ นะครับ รุ่น AJ X 718S นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ 0952246497 ครับ หรือว่าจะเป็นหน้าลายอย่างนี้นะครับ ก็มีนะครับ สินค้าอัปเดตทุกวันนะครับ หน้าลายอย่างนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับ ราคาบ้านๆสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอหรือว่าตู้เบสน็อตซาวนะครับ เป็น BV นะครับ สนใจก็มาแวะมาชมได้ครับที่ร้านพิเนต ราคาพิเศษพิเศษนะครับ ราคาถูกนะครับ หรือว่าจะเป็น power amp นะครับมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับ นี่นะครับ ราคาบ้านๆเลือกชมได้นะครับ มีหลายรายการนะครับ ครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับ ว่าจะเป็น power amp นะครับ 4,000 I 4,000 นะครับ I 5,000 I 6,000 นะครับ แล้วก็เป็น D-Tech 3,600 นะครับ เป็นของทาร์ปนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ XL 16 นะครับ XL 16 นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ราคาบ้านๆ12,000 บาทนะครับ QSC 14,000 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ไซเบอร์นะครับ 14D 26,500 บาทนะครับ สำหรับไซเบอร์ 14D นะครับ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับที่สนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นบอสเทค 14,000 บาทนะครับวาเทคนี่ก็ VZ นะครับพวกนี้นะครับ แล้วจะว่าจะเป็น วาเทค 3,600 RMS นะครับ 2,400 ก็มีนะครับ RMS นะครับ สนใจตัวไหนชุดไหนนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ให้ ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางร้านพิเนตออดิโอขอบพระคุณอย่างสูง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ว่าจะเป็น mix นะครับ 4,000 บาทนะครับ mix ตัวนี้นะครับ แม็กกี้นะครับ 4,000 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ และจะเป็น mix QU 32อันนี้ 53,000 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็น อันนี้ตู้นะครับ ตู้ Active นะครับ ของ Yamaha แท้นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ N Audio นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ พาเดินชมนะครับ Power Amp นะครับ NPE นะครับ 5002 นะครับ E 5002 หรือว่า Power Modify นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไฟพาก็มีนะครับ สนใจก็ แวะมาชมได้นะครับที่ร้าน เรานะครับ สอบถามราคานะครับ ราคามีหลายราคานะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ แหลมเสียงแหลมนะครับของ P Audio นะครับ CTH ไปอย่างนี้นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ 0952246497 ครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ แล้วจะเป็นเสียงกลางนะครับ ปากแหลม นะครับ ก็มีนะครับเสียงกลาง12 นิ้วนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสายไฟสาย สัญญาณต่างๆอื่นๆนะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เลือกดูได้นะครับเลือกชมได้นะครับ ครับหาไม้ นะครับ มีเลือกผ้าม่านก็มีนะครับผ้าม่านนะครับ ม่านก็มีนะครับ สนใจก็มาเลือกชมได้นะครับราคาบ้านๆนะครับ สนใจก็โทรได้นะครับ 095-224-6497 ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ดูนะครับดอกก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Challenger 650 สภาพเดิมๆนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ หลายราคานะครับ ดอกลำโพงนะครับ ท่านที่มองหาดอกลำโพงราคาเบาๆนะครับราคาบ้านๆนะครับเสียงดีๆ ได้น้ำได้เนื้อนะครับก็ลองแวะมาที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับรับรองว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับท่านที่มองหา ดอกลำโพงหรือว่า KTH อย่างนี้นะครับตัวนี้ อัดได้เลยนะครับ Challenger 650 นะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ 095-224-6497 ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับตู้ เบสตู้เสียงกลางนะครับ มีครบครันนะครับ โทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ออดิโอจ็อกกี้หรือว่าจะเป็นตู้ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ มาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านพิเนตออดิโอด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนนะครับ ก็แวะ ชม ได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ